มีนะ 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 แล้วก็มีนะ อืม เออคือเออไม่มีอะไรครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมน้องแดงนะครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านหา Easter egg เล็กๆในเรื่อง Snack and Lon นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Easter egg ที่หนึ่งคุณเห็นอะไรข้างบนไหมครับครับมันก็อาจจะเหมือนเสาอากาศของโดเรมอนนะครับ และสิ่งนี้นะครับ ทุกคนนั้นก็อาจจะเห็นกันแล้วนะครับนั่นก็คือ Among Us ที่กับมินิสแน็คนั่นเอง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  ซึ่ง Easter egg ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันก็มีเอ่อ ศัพท์ปริศนา อยู่ข้างๆโซการ์เด้นด้วยนั่นเองครับผม
ท่านจะไปไหนล่ะครับ
ไปรับไอ้ลูน
และ Easter egg อันที่สี่ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็น Easter egg นะครับ ก็คือเป็นแบบฉากเขียวเฉยๆครับผม
เออ
Neler?
จะบ้าหรือไงวะฮะให้กูไปทำงานเสี่ยงอันตรายขนาดนั้นน่ะ จะเอาไหมล่ะเงินน่ะ เออ เอา ห้าแสน ได้ ต้องไปที่สนามบิน
คุณเห็นอะไรในฉากนี้ไหมครับ ใช่แล้วครับ สายการบินแอร์เอเชียในเรื่อง Snack and Lon นั่นเอง ซึ่งออกข่าวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะ
โอ้ ซึ่งซูเปอร์แอร์นั้นให้ความร่วม
หลายๆคนที่เคยดูพัสดุนะครับ ก็น่าจะนึกได้นะว่านี่คือซูเปอร์แอร์สายการบินชั้นต่ำราคาถูกนั่นเอง ครับผม
ไม่อะกูยังนึกไม่ออก
Easter egg อันที่เจ็ดปั๊มน้ำมันในตำนาน
แล้ว
ที พี พี ซึ่งมันไม่มีจริง แล้วก็อ่า วัน ทู ที่มันได้อะไรไม่รู้ครับ ผมน่าจะล้อเลียนอ่าเซเว่นอีเลฟเว่นละมั้ง
ฉันว่าช่วยเซ็นสัญญาการต่อเติมคฤหาสน์นี้ให้หน่อยนะ สแน็ค ดาร์คสติเนตคุง
โอเคครับ ก็แค่ต่อเติมคฤหาสน์
คือฉากนี้ถ้าดูเผินๆมันก็ไม่มีอะไรครับแต่คุณลองสังเกตที่ใบทะเบียนสมรสดีๆนะครับ มันมีหลายคำมาก เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ ครับผม ซึ่งก็จบคลิปหา Easter egg ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ